หน้าแล้งเกษตรกรนอกพื้นที่ชลประทานต้องนั่งหน้าเศร้า น้ำไม่มีปลูกพืชไม่ได้ต้องทิ้งพื้นที่ให้เปล่าประโยชน์ ขาดรายได้แต่รายจ่ายยังคงเหมือนเดิม อยากมีน้ำเพาะปลูกทั้งปีมีวิธีดีๆไหมครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้เกษตรดีๆ ติดตามช่องสยามคูโบต้านะครับ มีสิครับ กัปตัน KAS มาช่วยแล้ว
ขุดบ่อกักเก็บน้ำสิครับ
ด้วยขนาดที่เล็กและคล่องตัว ทำให้เข้าทำงานในพื้นที่แคบในแปลงเพาะปลูกได้สะดวก และไม่ทำความเสียหายกับพื้นที่เพาะปลูก ซึ่งเทคนิคการขุดบ่อกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรมี เก้า ขั้นตอน เริ่มจากสำรวจพื้นที่ที่เหมาะสม พื้นที่เหมาะสมควรเป็นที่ลุ่ม สามารถรวบรวมน้ำบริเวณรอบๆได้ และมีชั้นดินรองรับในการกักเก็บน้ำ จากนั้นวัดขนาดความกว้างยาวของสระเพื่อปักแนวขอบเขตการขุดของสระตามแบบที่วางไว้ และกำจัดวัชพืช สิ่งกีดขวาง และปรับผิวดินให้เสมอกัน จากนั้นสร้างแนวขอบสระด้วยล้อตีนตะขาบของรถขุด โดยวิ่งแนวเส้นตรงตามขอบเขตที่ได้ทำแนวไว้ และขุดเปิดงานสร้างความลึกมาตรฐาน โดยเว้นระยะห่างจากหลักเขต หนึ่งจุดห้า เมตร สำหรับปรับรอบขอบสระความลึกไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า ถึง สาม เมตร ปรับระดับและอัดดินก้นสระ ลดการรั่วซึมของน้ำ และทำทางลาดเพื่อให้รถขุดลงไปทำงานได้ และแต่งขอบคันดินรอบสระให้มีความลาดเอียงในอัตราส่วนที่เหมาะสมตามลักษณะการยึดเกาะของดิน จากนั้นทำทางน้ำเข้าออกจากสระด้วยการขุดวางท่อ โดยจุดท่อน้ำออกควรเป็นจุดต่ำสุดของสระและเป็นพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อพื้นที่เพาะปลูกน้อยที่สุด เมื่อขุดบ่อเสร็จควรปลูกพืชคลุมดินบริเวณขอบสระเพื่อป้องกันการกัดเซาะพังทลาย หากสภาพพื้นที่มีลมพัดแรง ควรปลูกพืชกันลมเพื่อลดการระเหยของน้ำในสระ เท่านี้เกษตรกรก็มีน้ำทำเกษตรได้ทั้งปี ผลผลิตงอกงาม รายได้งอกเงย ชีวิตเกษตรกรก็งดงาม เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท คูโบต้าโซลูชั่นส์ ดอท คอม คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต